หายไปนานนี่มารีวิว ของถูกนับวู N32 Mousepad นะครับ ขนาดก็ 990 เซนคูณ 40 เซน ใหญ่ประมาณนี้เลย ราคา 190 บาท ค่อนข้างจะใหญ่เลย โคตรใหญ่
ให้เขาเอาขึ้นมาเลยไหมอะคะ
เฮ้ย กลับด้านครับผม โอ้มันเริ่มเติบ โอ้ my god จะมีโลโก้ตรงนี้ เอามาไว้กันข้อศอกโดนโต๊ะ มันก็ 3 มิลเนาะ ไม่ได้มีความนุ่มเท่าไหร่ น่าจะช่วยข้อศอกกระแทกได้นิดหน่อย ก็ยังดี ราคานี้ก็โอเคนะ ไซส์ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ฮะเบลเลอร์ดี ดู เห็นแค่นี้แล้วโต๊ะทำงานรกมาก บ๊ายบาย